สิ่งที่จำเป็นสำหรับช่างสักทุกคนนะผมนั่นก็คือนี่เลยหมึกดำนะผมไม่ว่าคุณจะถนัดงานสีหรือขาวดำนะงานเดินเส้นถมดำทำ background นะผมยังไงก็ต้องใช้หมึกดำเป็นอุปกรณ์หลักที่ต้องมีกันทุกคนนะครับความถนัดและไลฟ์สไตล์ของช่างแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปบางคนก็จะทำคู่กับสีเทาบางคนก็จะผสมน้ำเกลือนะครับแต่ยังไงหมึกดำนี่ก็ขาดไม่ได้แต่ที่ช่างทุกคนนั้นย่อมรู้กันดีหมึกดำหนึ่งขวดมีราคาสูงมากโดยเฉพาะถ้าเป็นหมึกดำของ Dynamic ที่ได้รับความนิยมที่สุดณตอนนี้ขวดใหญ่หนึ่งขวดขนาดแปดออนซ์มีราคาสูงถึงพันกว่าบาทและถ้ายิ่งต้องการความดำมากกว่าก็ต้องเป็น Dynamic ที บี เค ฝาสีน้ำเงินนี้ที่หลายคนได้เห็นและยังไม่ได้ทดลองใช้กันราคาก็จะสูงเข้าไปอีกและนั่นก็เป็นปัญหาของช่างมือใหม่ที่อาจจะไม่มีกำลังพอที่จะสั่งซื้อขวดใหญ่มาใช้งานจะดีกว่าไหมครับถ้ามีแบ่งขายในขนาดเพียง สิบห้าซีซี ราคาเพียงร้อยกว่าบาทหรือหนึ่งออนซ์ในราคาเพียงสามร้อยกว่าบาทให้ทุกคนได้ลองใช้หรือหลายคนอาจจะยังได้ค่าแรงและผลตอบแทนในการทำงานแต่ละครั้งไม่มากพอที่จะซื้อขวดใหญ่วันนี้ผมมีขนาดแบ่งขายในขนาด สิบห้าซีซี และหนึ่งออนซ์ราคาเริ่มต้นเพียงหนึ่งร้อยหกสิบ บาทสนใจขนาดไหนก็ทักเข้ามาสอบถามเราได้ไม่ว่าจะเป็น Dynamic ธรรมดาหรือ ที บี เค ก็สามารถทักข้อความเข้ามาสอบถามและปรึกษาก่อนที่จะสั่งซื้อกันได้เลยครับ